นะครับวันนี้ Oppo ได้ เปิดการอัปเดตแล้วนะครับ ดีใจกับ Reno 5 นะครับ Oppo Reno 5 5G นะครับตัว 5G ได้ทำการเปิดอัปเดต เป็นเวอร์ชัน13 เรียบร้อยแล้ว ประมาณ เดือนธันวานะครับวันที่ 5 ที่ผ่านมานี้ เป็น 13 โดยเวอร์ชันที่ทำการ ดาวน์โหลดก็ประมาณ 5.19 จิกนะครับ อาจจะโหลดไว้พื้นหลังก็ได้ครับแล้วค่อยมาติดตั้งทีหลัง โดยส่วนตัวแล้วผมเอง ได้โหลดแล้ว แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวไปชมหน้าตา iOS และ Android ไอ้พวกเนี้ย เป็น 13 ของ Oppo Reno 5 ที่อัปเดตเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับคือการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากการอัปเดตหน้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นโหมดกลางคืนนะครับ แต่กลางวันก็แค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะครับ การแสดงก็ทั่วไปครับอาจจะมีเปลี่ยนก็ จุดทั่วไปจุดที่ดูความจำ แล้วก็ดูแบตดูอะไรนะครับ แต่ที่สังเกตเห็นได้ เลยนะครับจากการอัปเดตก็คือ ตรงแรมนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ แต่ก่อนมัน 8 น่าจะบวก 3 หรือบวก 5 ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันเพิ่มมาเป็นบวก 6 นะครับ ดูดีๆนะครับ บวก 6 แล้วก็อีกอันนึงนะครับความจำของผมแต่ก่อนมัน 111 จิกนะครับ พออัปเดตเสร็จปุ๊บ มันลงมาครับลงมา เป็น 108 นะครับ ประมาณนี้ฮะ นี่คือความแตกต่างนะครับ จะบอกรายละเอียดทั้งจอด้วย ทั้ง CPU แล้วก็ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Android 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็จะมี เปลี่ยนไปก็จะเป็นแถบข้างบนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีแบบนี้ฮะ เปลี่ยนไปเป็น 13 นะครับอย่างอื่นก็ คล้ายๆเหมือน 12 อยู่นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปเช็คดูก่อนนะครับว่า ของเพื่อนเอง เป็น 13 หรือยังหรือว่า ยังไม่ได้อัปเดตนะครับก็ให้เข้าไปคลิกดู แล้วก็เข้าไปดูตรงนี้ก็ได้ครับโปรแกรมเบต้าหรือ มันไม่ขึ้น ก็ให้ลองอัปเดตเบต้าดูนะครับ ก็น่าจะมีนะฮะ แต่ปกติแล้วของผมนี่ ไม่ขึ้นครับ เข้ามาเช็คปุ๊บ มันให้ติดตั้งเลย น่าจะตั้งค่าไว้เป็น ตั้งค่าการอัปเดตนะครับ อัปเดตอัตโนมัติ ให้เลือกดาวน์โหลดอัตโนมัติด้วยอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ผมเลือกเป็นด้วย อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ มันจะอัปเดตให้เราอัตโนมัติหรือโหลดไว้นะครับ ประมาณนี่นะฮะ ตามข้อกำหนดเลย จะโหลดช่วงตี 2ถึงตี 5นะครับ ของแต่ละวันที่เราไม่ได้เล่นนะฮะ มันจะโหลดเอง เมื่อมีการเปิดแท็กอัปเดตนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ไป13เรียบร้อยแล้ว ดีใจด้วยกับ Reno 5 5G นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆด้วยนะครับ แต่ของผมเป็น Reno 5 5G แต่ในส่วนของ Reno 5 4G ยังไม่มีมานะครับ ก็ย้ำไว้ก่อนนะครับว่ายังไม่มีมา ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับผม ขอบคุณครับ